สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง Mister Box มานะครับ วันนี้จะมาเล่นเกม Roblox Map Mister Mix นะครับ ห่างหายกันไปนานเลยนะเนี่ยไม่ได้ทำคลิปนาน แล้วก็มีแขกรับเชิญนั่นก็คือพายุนั่นเอง
โอลา
นี่ฮะแล้วก็เราก็จะไปเล่นกันเลยแล้วอะฮะวะอะฮะออปติมัสแพนด้าพามเออโอเค ไปเล่นกัน
เออ
อาจจะมีเสียงลมเข้าบ้างนิดนึงนะครับ
ใครตัดแอปเปิลเนี่ย
มิสเตอร์ มิกเหรอมั้ง
I've been living here for many years,
ฉันอยู่ที่นี่มานาน มากพัก
and I've seen many owners of this house.
อาศัย ฉันได้เห็นเอ่อเจ้าของมาหลายคน
But this one is a completely different story.
แต่ว่านี่คือ อ่าอะไรนะ
Big man, yellow skin, crazy eyes.
story ที่แปลกไป
It doesn't take a genius to figure out that this is a bad person.
ไอ้อ้วน ตา crazy อ่านไม่ทันอะ
Insane.
เอาเข้าศาสนาไง
But
เออ
this story will not be about him,
ซับมันเร็วอะ อ่านไม่ทัน
but about his next victims, who had yet to escape from this horror.
แต่ว่า เนื้อเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับ เขาเราได้ อ้ออ้ออ่านไม่ทัน เราได้เราก็ต้องเป็นคนที่ออกจาก เอ่อไอ้นี่ที่นี่ ก็คือเราเป็นเจ้าของบ้านแล้วเราโดนจับปะ
ไม่รู้
เออ
บิ๊กบอย
เพราะว่าตอนแรกเข้ามาจอยเล่นรอบหนึ่งแล้วแต่ว่าตาย มันมีมันมีให้เอากรรไกรไปตัดอยู่
บอยเขาใช่ปะตอนแรกมิสเตอร์มิกเรามองเป็นอังเคิลศาสนา
ใจเย็น ใจเย็นพี่ชาย
ไม่โหยเจออังเคิลศาสนา
แบตจะหมดแล้วพี่ชาย
เป็นลุงที่ช้าที่สุดในโลกแล้ว
เปิดไหม
เข้ามาแล้วออกมาจากตู้แล้วนั่นกรรไกรลอยได้อ๋อ
ไม่ เปิด คันคัน
ต้องทำไงอ่ะ
ย่อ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 
มันแอบแหลกๆนะเนี่ย
ใช่
โอ้ยโอ้โอ้
ถ้าถ้าถ้าเราเดินเข้าไปเราจะโดนฆ่าปะ
ขวัญยืนอยู่ตรงนั้นเลยนะหยุดขวัญ
ว้า
เออ
พายุเรากำลังจะเก็บกรรไกรได้พายุ
เออผมขอโทษผมไม่เห็น
โอ้แมน
เดี๋ยววิ่ง
ก็ชอ
นั่นมันอีโมจิซีเอสจากการแฮมมันอะ
แล้วมันหนีไม่รอดด้วยไง มันมันต้องวิ่งไปเอาไม้เอ้ยเดี๋ยวประตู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 อ้อโอ้โห วิ่งเร็วเกิน <laughs> วิ่งเร็วไปไหนครับเนี่ยเออ
มันไม่มีวิธีอื่นแล้วอ่ะให้ทำไงอ่ะ
ไม่ มันวิ่งไปต่อได้ แต่มันมีเมื่อกี้เจอประตูแล้วมันเปิดได้ แต่มันเปิดไม่ได้ เพราะว่าไอ้นี่ไป
โอ้ขวัญขวัญ too slow
เออพายุ
you're too slow
กุหลาบพายุหายปะ
มาอ๋อหาย
โอเคแสดงว่าถ้าตายหนึ่งคนก็เท่ากับตายหมดเลย คราวนี้พายุอย่าเพิ่งวิ่งไปนะอย่าเพิ่งนะ อย่าเพิ่งนะ
ไม่ได้วิ่ง
อย่าเพิ่งเดินไปนะเดี๋ยวเก็บเองถ้าเก็บได้ อืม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 
ถ้ามันสไลด์ได้เราสไลด์ไปนานแล้วนะเนี่ย
เฮ้ยได้กุญแจ
เดี๋ยวใช้เทคนิคการวิ่งจากเกมเกรสเลย สรุปวิ่งไปตาย
แป๊บนึงพายุแป๊บนึงพายุขอตัดก่อน
กัดตัดเหรอ
ชึก ได้แล้ว ได้แล้ว
ไม่ได้
ไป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 
ตื่นหายไปเลย
โอเค ล็อก
ถ้าเริ่มวิ่งปุ๊บคือตายกันหมดตรงนี้
เฮ้ย อ๋อไม่มีอะไร
บอลลูกบอล
เอออันนี้มันเป็น achievement นี่วะเอ้ยมันเป็นเบสนี่วะเอ้ย
อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย
อะไรขาวๆวะ
อะไรไม่รู้เก็บได้ด้วย มันยังไม่ไล่ใช่ไหม
อะไรไม้ม็อบเหรอ
ไม่ไม่ไม่
เด้อเออ
มันเป็นไอ้นี่ ตรงนี้ล็อก
ถ้ามันน่าจะเอาสีฟ้าก็นั่นแหละเอ้ยควานไกลๆตัดตรงนี้ป่ะ
get out of here โอเค
เอาใหม่
เมื่อกี้มันเขียนว่า get out of here
เกียร์ เอา
จริงๆตรงนี้ไม่ต้องตัดก็ได้กระกระโดดผ่านไปก็รอดแล้วมั้งเนี่ย
เกียร์เอา จริง วิ่เอาไม่ได้
อ๋อตรง ตรงตรงนี้มันจะร่วงปะ ไม่ร่วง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 
ซูเปอร์ซีกออกมาจบ
ใจเย็นพายุ
ไม่ไม้
เฮ้ยอ๋อต้อง
หยิบ
หยิบได้ปะโอเค
drop drop
เย
วันมา
้ พายุทำเลย
หยิบ drop
โอ้แค่นี้ก็ผ่านไปเจ็ดนาที
ถ้ามันล่วงคือ
พายุอย่าเพิ่งหยิบนะ เฮ้ยเฮ้ย มันมีทางด้านล่างอะลงไปได้ปะหรือไม่ได้น่าจะไม่ได้ ลงไปน่าจะ
เออไม่ต้องลง
โอเค อุ้ย
มิกเซอร์
ไป
โอเคไปไกล
ตายใช่ไหม
ๆไม่แน่ใจตอนแรก เพราะว่าแคว้นกฎเหล็กข้อแรกเลย อย่าไปโดนใยแมงมุมเมื่อกี้เราเอ่อ stupid แล้วก็เดินไป
อะไรอะ
ตก
โอ้ยพายุ
Mister Mix,
เออเอ
he failed to escape
อ อ่า
and remained forever neither the first nor the last victim of Mister
โอ้ ตาย
อี
Mix.
เมนูเลยอีกรอบนึง
จริง เจ เจ
เปิด
ดอกทำไมเนี่ย
โอ้พายุไม่รู้เรื่องเลยพายุพายุพายุแบบ
ไปไกลอยู่ไหน
ตึงตึงไม่เดี๋ยวเก็บเองพายุกัก
กว่าเราจะเดินไปหาไอ้ลุงนะ
ใจเย็น
เอ้ยชนกระดิ่งเออเรียบร้อยเอ้ยเดี๋ยว ไปหนึ่งนะ
เฮ้ย
ครับ
นี่ไงเพิ่งเห็น
ต้องยิงตะปูแทนได้ไหม
อืม
อืมได้ฮะ
มันมีรูปแมงมุมด้วยเมื่อกี้
บะหมี่แห้งครับ
หรือว่าตรงลิ้นชักมันดึงออกมาได้ อ๋อไม่มี
นั่นดิ อะไรอ่ะ
เฮ้ยนี่ไง
กระสุนอ๋อไม่ใช่
เพิ่งเห็นด้านขวาแล้วเก็บไอ้นี่ได้อันหนึ่ง figure
แล้วก็ได้เหมือนกัน
สงสัยเราเป็นคนเก็บ โอ้พายุไม่ช่วยเก็บเลย
แควนมันอยู่ตรงไม้ม็อบ
<laughs> เฮ้ยเรากดถือไม่ได้
ถือได้ละ
เอ้า โอ้เกมอ่ะอ่ะ อ๋ออ๋ออยู่นี่นี่ สะดุ้งเลย
<laughs> นึกว่าหายแล้วหายเลย
จริง โอเคพายุวางเลย ขอร้องอย่าหายถ้าหายคือเราต้องตายใหม่แล้วก็เดินไปเอาใหม่นะพายุบอกไว้ก่อน
ใช่
ลองดูดิลองดูดิเผื่อเผื่อเดินไปได้อ๋อด้านหน้ามันเป็นทางออกแสดงว่าไม่ได้อยู่แล้วเอ่อ อย่าเพิ่งเดินไป stop
ตรงนี้ห้ามโดน
stop right there
อยู่ไฟ อยู่ไฟ
เผาเหรอ
ใช่มันต้องเผา อีอาอีอา
พายุ
จริงมิสเตอร์มิกเซอร์ก็มาดิโดนเผาแน่ ครับ
อันนี้มันกะโอ้แมน
จิมมี่เออ เออเฮล
พายุอย่าอย่าไปยุ่งกับมัน
แล้วว่าอย่าไปยุ่งกับเขาจะดีกว่า
อ๋อตรงนี้อ๋ออ๋อโอเคแล้วลงมาทำไมอ่ะ
นั่นแหละ เออนั่นดิ อ๋อนี่ประตูลับอยู่นี่
โอ้ยหันหน้าไม่ได้อะไรไหนประตูลับไหน
นี่ประตูอยู่นี่
ไหน
นี่ไง
ไหน
ด้านหน้าเลย
ไหนวะ
มันเป็นประตูควันลองออกมาดูดีๆมันต่างกับกำแพง
อ๋อ ต้องคุยกับมิสเตอร์มิกเซอร์ป่ะ
มิกเซอร์
เฮ้ยถ้าถ้ากดเราจะตายป่ะเนี่ย โอเค เหี้ย
ใครกดมิสเตอร์มิกเซอร์ไม่รู้เลย
โอ้พายุพายุแย่มากพายุกดแมงมุม พายุก็รู้อยู่ว่าแมงมุมมันกัดเรา
ก็เรามีไฟอ่ะ
โอ้ย
นึกว่ามันจะเผามิสเตอร์มิกเซอร์ตายด้วยซ้ำ
คือเราไม่รู้ไงว่ามันต้องทำอะไรบ้างพายุอย่าพึ่ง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 เราเราเราโอเค พายุขอร้องถ้าไม้หายเราจะเอ่อเอาไกลๆแทงพายุ
เกือบดึงละ จะว่าไปเราโดดลงไปเลยก็ได้ไหมเนี่ย เออ โดดลงมาเลย
เดี๋ยวเสีย หยิบไฟหยิบไฟ
ไฟ ขาว ถ้ามิสเตอร์มิกเซอร์เข้ามาอีกตัวระเบิด
มันไม่เข้าหรอกพายุเมื่อกี้พายุไปกด
ต้องมีอะไรแถวนี้แน่นอน
อุ้ยเพิ่งเห็น
ต่อไปอะไร
วิธีวิธีวิธีการถือเอ่อกรรไกรเวลาถือมันมามันเหมือน Call of Duty เลยมันมันจะแบบไอ้นี่ขึ้นมาแล้วก็
เอ๊ะ รูปแมงมุมกดได้ควันไม่เห็นรู้เรื่องเลย เออ ไม่รู้เรื่อง
เออใครจะไปดูอ้าวโอ้ โอ้โอ้ โอ้ย ห้าสามหนึ่ง
อืม
A number of a curtain color will appear on the screen.
นั่นไง
Enter them into the code lock. อ๋อ ใส่เลขตามสี
โอเค
ใครมันว้ายด้านหลังเบื้องหลังมันนะไอ้ด้านหลังฉากมันนะ
ไม่รู้ไม่เห็น
skip เลย เฮ้ยมันนับเวลาอยู่เร็ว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 
มันเผาแล้วโอ้ยมีเวลา
โอ้ โว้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 
สอง
สองสีอะไร
สอง
หนึ่งเขียวหนึ่งเขียว
หนึ่งเขียว แล้วก็
เก้าเก้าฟ้าเก้าฟ้าเก้าน้ำเงิน หนึ่งเขียวหนึ่งเขียว
หนึ่งเขียว ก็หนึ่งแล้ว
เดี๋ยวแล้วไงต่อ เอาแล้วไงต่อ
เออ ว่าเราพวกเราตายอยู่ในนั้น
สองแดงสองแดงสองแดงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง สองแดงหนึ่งเขียวโอเคถูกละ อะไรต่ออะไรต่ออะไรต่อเก้าเก้าน้ำเงินเอาถูกแล้วอ่ะเอาแล้วไงต่อ เอาแล้วไงต่อ
เอ้ย มันมีจอด้านหลังอะ
เอาไม่เห็น
ศูนย์
หนึ่งเขียว เก้าน้ำเงิน ศูนย์แดงมั้ง โย่
ศูนย์ได้ไงเนี่ย
สองแดงสองแดงสองแดงเฮ้ยอะไรอ่ะ
สองแดง
อ๋อเจอตัวเอ figure อ๋อพายุเออ ฮ่าฮ่า
มันเล่นไม่เป็นอ่ะ
ยังไงอ่ะยังไงไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจ
เอาแขนเราหน้าแขนใคร
ไม่สีมันไอ้นี่เฉยๆ
โอ้
แล้วเราจะรู้ได้ไงอ่ะเราจะรู้ได้ไงอ่ะ
นั่นดิ
มันจัดจานรอแล้วแหละ เดี๋ยวมันต้อง checkpoint ตรงนี้แน่
ปุ่มแมงมุม
คืออะไรอ่ะมันมันกดแล้วพายุคืออะไรอ่ะ
บอกฮู้
คือเราต้องทำอะไร
เออจะว่าไปเราถือไฟมามิสเตอร์มิกเซอร์ไม่กลัวหน่อยเหรอ
ไม่กลัว skip เลยไป go
อืม
อ้าวดูไม่ทัน ศูนย์เขียว
สีเขียวอ่ะ
หนึ่งน้ำเงิน สองแดง
อืม
ศูนย์เขียว
อืม
หนึ่งน้ำเงิน
อืม
สองแดง
อืม
ศูนย์เขียวอ้าวมันก็เหมือนเดิมอ๋อโอ้โหพายุตายเพราะลืมหมุนเหลือจะเชื่อ
อ๋อนี่ไงหมุน
โอ้โห
เอ้ยเดี๋ยว
ปากกัว
มันต้องขึ้นข้างบนใช่มันต้องปักกัว มันไม่ถึง
กดวิ่งกดวิ่งได้กดวิ่งได้
อ๋อใช่จริง ถึง
โอ้โห pickaxe บ้านใครใหญ่ขนาดเนี้ย Mister Mix ขุดแน่เลย ต้องกระโดดขึ้นเนี่ยเหรอ เย้ ออตาออ อย่าบอกนะว่าโดน
อันนั้นแมนอยู่ข้างบนแน่นอน
โดน jump scare เนี่ยโอ้พายุเราจะโดนลิขสิทธิ์ภาพยนตร์นั่นแหละ
โอ้ตาจะบอดขึ้นมาแล้ว
เออปิดไม้ปิดไม้ว้าฮ่าฮ่า
ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว ที่ที่ไหนอ่ะ เดี๋ยวมันพิกกี้แน่นอนเชื่อดิ
หลังบ้านเฮ้ยเจอ หุ่น figure อีกแล้ว
เก็บเลย
อันนี้อันนี้เป็นเอ่อหญ้าอุ้ย สะดุ้งเลยอุ้ยกรรไกรกรรไกรตัดหญ้า
ตัดคอมิสเตอร์มิกเซอร์
ตัดไม่ได้หรอกพายุมันตัวใหญ่กว่าเราอีก
อันนั้นตัวอะไรอ่ะอ๋อ
โอ้ย อา
น่าจะไปกันแมลงปะ
โอ้ what ฮะ what
ไม่ตายไม่ตาย
what
อุ้ยทำไมอ้อหลอน
อ๋อ
อ๋อ
อู้ ลงมาพายุลงมาลงมาเห็นตรงก้อนเมฆไหม
มาตั้งนานละ
เอ้า แล้วเราช้าสุดเลยเนี่ย อย่าเพิ่งรีบไปรอเราด้วย อันนั้นมันอะไรอ่ะ
ซีน
อ๋ออ๋อเราเห็นพายุหมุนเราเห็นพายุหมุน
เออนั่นพายุจริงด้วย
อุ้ย อุ้ย
นั่นแหละ
มิสเตอร์มิกร่างใหญ่ ตัวใหญ่อ่ะ
แฟตบอยอืมอารมณ์
อ้าอย่าเพิ่ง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 ก่อน
อารมณ์
เดี๋ยวเรารอเดี๋ยวเรารอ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 มันไป
มีฟ้าผ่าอ่าฟ้าผ่าอยู่ ไป
อุ้ยเกือบร่วง อุ้ย เฮ้ย โอ้
เฮ้ยเกือบล่วง
รอฟ้าผ่าก่อน
เกือบล่วงเมื่อกี้อะ
อือ
แล้ว
อือ
วิ่ง
อือ
วิ่ง
อือ
แล้วไปไหนอะ รอแควนเหรอ
อาจจะ
โอ้โหคบเพลิงยังติดตัวอยู่เลย
ไกลตัดหญ้ากำลังติดตัวเราเหมือนกัน โอ้แล้วแหลกอะ
โอเค
เฮ้ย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 
ไปต่อ ไป
มิสเตอร์มิกก้มอ๋อ
ทำไมเหรอแควน
โดนจับไปดิ
ตายไหม
ไม่ตายแต่โดนจับ ทำไงอ่ะ
ทำไมมันไม่เอาเราไปด้วย
เนี่ยพายุอยู่แล้วเนี่ยพายุพายุกำลังวิ่งอยู่ในกรงเนี่ย
เอา ทอยเล็ตจะจัด
เปิดล็อกไม่ได้
เอาไม่มาคบเพลิงเราไป
ใช่มันเอาของเราไปเหมือนกัน <laughs>
ถ้าฉันออกไปได้แกน่ะที่เป็นอาหาร
เปิดไงอ่ะ
ต่อไป
หรือตัดดิ อะไร อุ้ยอ๋ออ๋ออ๋อพายุไปล่อมันเปล่า เออ อุ้ยอ้าวอะไรวะน่ะ อะไรอ่ะ
เอาขอบคุณคุณแจ ไปคุณแจ
อ๋อ
ไปหยิบเลย ไขดิ
Is it dark you can turn on the light in in room
ได้ how smart can you be เฮ้ย แดง
ย่องก่อน มันเขาบอกว่าถ้าถ้ามันมืดนักก็เปิดไฟแต่ว่า เรากลัวว่าถ้าเปิดไฟแล้วเราจะโดนเล่น ตรงตรงนี้อย่าเข้าดีกว่าตรงนี้เฮ้ย อะไรอ่ะ อ๋อดูได้เหรอ
มีลูวิ่งด้วย มีลูวิ่งกดเพิ่มได้
พายุ พายุยาเดี๋ยวมันโดนเล่น
ปรากฏปิดให้หน่อยไม่ถึง เอาถึงละ
กดอันไหนก่อน
ลบปุ่มลบ
ย่อย่อย่อพายุย่อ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 
ต้องออกทางหน้าต่างปะ
ไม่ออกทางนี้ เฮ้ยทางหน้าต่างเหรอ
จะ crazy
ไม่น่าใช่มันน่าจะเป็นทางไอ้นี่เฉยๆ อย่าเพิ่งไปนะดูก่อนดูก่อนดูลาดเราดูลาดเรา
มีไฟอยู่ตรงนู้น ประตูเปิดได้
อย่านะ
เปิดไม่ออก
เฮ้ย ตรงนี้ที่ซ่อง block the door with
ไม้ก๊อฟ
something so that อ๋อตรงตรงนี้ซ่อนได้เหรอ block the door with something so that คือเราสามารถใช้ไม้ไม้ไม้กอล์ฟในการดันประตูได้เหรอพายุลองดิลองดิลองดิ
ตัวนั้นแน่นอน
จริงปะ
ไปลบไม่ให้มันเอา
เออ
เฮ้ย
เดี๋ยวมิตรมิกอ๋อ มีมีดด้วยเฮ้ยมีด
นี่
เฮ้ยเฮ้ย
เอามาเป็นแทงเอาไปแทงมันได้เฮ้ยมีอาหารหยิบได้
อ๋อเพิ่มเพิ่ม stamina
ตัวอะไร แค่หมู
เพิ่ม stamina ได้แอปเปิลอะ ว่าเราหันหน้าไม่ได้ใช่
จริงเหรอ
อย่าเพิ่งกินพายุ โอ้ พายุรีบกินทำไม
แล้วฟ้ารู้ได้ไง
ได้ยินเสียงไง โอ้ยเราเราหันหน้าไม่ได้
มีเสียงมีเสียงด้วยเหรอ
มีมี จะสำรวจชั้นแรกหรือชั้นสอง อุ้ยพายุแมงมุม
แมงมุมขยุ่มดูตูด
โอ้ยพายุ
โอ้ยเปียโนก็ได้เออไม่กดดีกว่า
พายุกดไปแล้วแหละ
ยังไม่ทันได้กดเลย
แต่มันมีเสียงแล้ว
นั่นอะไรอ่ะ
พายุอย่าพูดคำหยาบ เมื่อกี้พายุพูดคำหยาบ โอ้ยแมงมุม
อันนั้นโรเจอร์จากแดนดี้วอลวะ
หุ้ยหุ่น figure เหลืออีกอันเดียว
เก็บ
มีตรงไหนที่เราซ่อนได้บ้างอะ
เปิดไม่ได้ต้องไปชั้นสองเปล่า
อาจจะ
สรุปสรุปขึ้นไปโดนลุงแซมโซไนท์ jump scare เรียบร้อย
<laughs> อุ๊ย
อืม
<laughs> คัสซีอย่างงี้
อืม อืม
เฮ้ยอะไรอะ
เล่นไงอ่ะปุ่ม
วิ่งเหรอ
มีปุ่มอ่ะอ๋อแคว้นมันต้องเอาฮะ
อะไร
ต้องเล่นเกม
เกมอะไร
เอาปลั๊กเสียบ
เสียบตรงไหนอะอ๋อตามสี
นั่นตรงที่เราอยู่นั่นแหละแคว้น
โอ้ยเราเสียบไม่ได้เกม
สีเขียว
แล้วไงต่อ
เราว่าเราตายกันตรงนี้แหละ
แล้วไงต่อ
หาปลั๊กอื่นเสียบต่อ
มองไม่เห็น
มาแล้ว
ไหน เย้
ไปมาขึ้นดิ
ว้าว
I'll get you anyway.
สมันวิ่งไล่นั่นไงวะ
จริงฮะ
เอ่อถ้ามัน
ถ้า Mister Mix Attack
ถ้ามิสเตอร์
อ๋อ ใช้กดปุ่มเพื่อให้กดปุ่มเพื่อให้ Mister Mix โดนไฟช็อค ไฟช็อตดิ
นี่พี่ปุ่มนี้อ๋อควันดูปุ่มหลังแล้วดูปุ่มนี้มาดูอีกปุ่มนึง
มันมีอีกทางด้วยอ่ะ อุ้ย กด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 
แคว้นเราเห็นแคว้นค้าง
พายุกดหน่อยดิ มันมี Mister Mix เนี่ยพายุกดดิ
แคว้นเราไม่เห็นอะไรทั้งนั้นมันค้าง
โอ้โห อุ้ย เราต้องกดเองสินะ
โอเคแคว้นเริ่มขยับปกติแล้ว
โอ้ยเอา cutscene อ้อ
มีหนึ่งชีวิตเนี่ยวิ่งเร็วมาก
รถไฟตกราง easy เลย โอ้ easy เลย
โอ้ Poppy Playtime chapter สาม indeed เออ
อ้อปากกัว
เออ
ฉันหนีแกไม่พ้นจริงๆสินะ
โอ้ยความสว่าง ความสว่างเหลือเกิน
อะไร
อ๋อตรงนี้สินะ
เราหนีมันไม่พ้นจริงๆ
จริง
ต้องไปอย่างช้าๆไปอย่างช้าๆอ่ะเดี๋ยวคนละตัวละ
ลุงแซมสไนด์อย่างโหด สมมติเขาลุงแซมสไนด์วิ่งมาแบบอื้ออื้อแล้วก็เปิดเพลงสุดป๊อปแล้วก็เขามงกต
ตู้มเราโดนเอ่อลิขสิทธิ์ตึงๆ เสียงอะไรวะ
โหป้ายมิสเตอร์มิกคิดจริงเหรอว่าจะกลัว
เสียง
spooky jump scare มันสั้นเป็นชั่นแน่นอน ตรงนี้มันมาได้
อ๋อ
โอ้นึกว่าจะเดินขึ้นขอบเขาวงกตเออตรงนี้ก็ขึ้นได้ทำไมมันขึ้นไม่ได้
โอ้พี่น็อตโต้พี่น็อตโต้ขึ้นใส่คลิปเราโอ้ไม่นะคลิปเรา
แคว้นมาดิ
no
โอ้
ไม่เป็นไรเราเราเอา KineMaster ปิดได้ไม่เป็นไร
ทางนี้แน่นอน อะไรอะ อะไรอะ
ดินเงี้ยเอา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 พวกขุดได้ปะไม่ได้
หยิบอะไรได้ เอ้ยอันนั้นอะไรอะ อ๋อไม่มีอะไร อ๋อหยิบพัวได้
อ้าวแล้วตอนแรกเราหยิบไม่ได้
เปล่าแขวนตอนแรกมันติดพื้น
อ่ะ
แขวนลงมาขุดอยู่
จะมาขุดลงไปมิสเตอร์มิกรออ้าปากกินเราอยู่เรียบร้อย ฮึ
เรามีอาวุธละ
เฮ้ยเดี๋ยว
แขวน
เดี๋ยว อย่าเพิ่ง พายุอย่าเพิ่งพายุอย่าเพิ่งหาของหาของอย่าอย่าไปแตะใยนะ
ไหน
โอเคไม่มีไม่มีไปไปไปหยิบ pickaxe มาเจาะหัวมิสเตอร์มิกไม่ได้เออ เออเอาอะฮะ
เฮ้ยคุณน่าจะยิงอาวุธอยู่ อู้ โอ้
มันบอกว่าอะไรเราไม่ได้ยินอ๋อ
หยิบมีดอ๋อไม่ใช่คีย์การ์ดไป
โอ้ ว่าเราได้คีย์การ์ด
ผิดอัน
ผิดอันเหมือนกันมันมีสีแดงมันมีสีแดง
แดงหยิบอยู่
เร็วๆดิมันช้าจังเนี่ย
อัน
เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว
ไปดิ เรามีพวกเป็นอาวุธละ
อ๊ะ
กำ
ตายเหรอ ฮะ
Fight
อ๋อแล้วเผลอดื่มยาพิษ
And remained forever neither the first nor the
โอ้ my god
เลี้ยวคือ
last victim of Mister Mix.
งงมาก ตัวละครเราแค่แตะพิษแต่ไม่ได้ดื่มตายเพราะว่าโดนดื่มพิษเพราะว่าดื่มพิษ ใครมันจะไม่โง่กินวะ
นั่นดิ
โอ้เล่นอีกรอบไหมแต่สามสิบนาทีแล้วโอเค ดังนั้น
ไม่
สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ เพราะว่าสามสิบนาทีแล้ว KineMaster โหลดนานมากบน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 โอโอโหลดนานโอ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  เออสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ bye bye
アリーベ・デルチ。